ตรงมาได้ตรง ไม่เป็นไร
นะครับ ถ้าช่างฝีมือเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นมา มากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นการที่จะสร้างโอกาสให้เขามากขึ้นด้วย มันก็จะเป็นการพัฒนา ฝีมือแรงงานของ ของของอุตสาหกรรมอัญมณีเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ในส่วนของ เอส เอ็ม อี เนี่ย ที่ได้ฟังมาก็เหมือนกันก็เช่นเดียวกันในเรื่องของทุน ก็เป็นทุนไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของอัญมณีก็เป็นเรื่องเป็นทุนของของ เอส เอ็ม อี ในภาพรวมด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ยินว่าในส่วนของอัญมณีเนี่ยเราจะส่งเสริม เอส เอ็ม อี กันยังไง เราจะส่งเสริม เอส เอ็ม อี ให้เขาให้เขาเติบโตกันได้ยังไง เพราะเราจะพูดแต่เฉพาะเรื่องทุนอย่างเดียวเนี่ยบางที บางทีมันก็มันก็ยังเป็นปัญหาที่ที่ผมคิดว่ากี่ปีกี่ปีก็ยังแก้ไม่ตก เพราะว่า ถ้าไปธนาคารธนาคารเขาก็บางทีเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อยเชื่อนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมารับรองเขาไม่มีใครมา มาเหมือนกับว่ามามาค้ำประกันเขานะครับแต่ถ้ามีคนที่ จะเป็นสมาพันธ์หรือจะเป็นใครก็ตามเนี่ยสามารถที่จะออกเหมือนกับว่าเป็น ใบรับรองนะครับว่าว่าบุคคลนี้ เอส เอ็ม อี ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะ จะเอ่อจะทำสินค้าเนี่ยเข้าสู่ตลาดได้ทั้งตลาดภายในประเทศหรือตลาดโลกได้เนี่ยผมคิดว่าในเรื่องทุนนี้ก็อาจจะอาจจะแก้ปัญหาไปได้ระดับหนึ่งครับ
อันที่สามครับ A new chapter of logistics เราจะลงทุนอย่าง aggressive ด้านการพัฒนา logistics ของประเทศ นะครับหนึ่ง เราใช้เราจะทำให้ประเทศไทยเป็นฮับของการเดินทางทางอากาศของภูมิภาค โดยใช้โมเดล multi airport นะครับเราจะไม่ได้ยึดสุวรรณภูมิเป็นหลักในการที่จะเป็นศูนย์กลางการลงทุนเป็นศูนย์กลางในด้านด้านด้านการคมนาคมทางอากาศนะครับจะมีเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็สุวรรณภูมิเป็น multi airport ที่เราจะเป็นฮับ เราจะมีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อกับเขตธุรกิจใหม่สี่แห่งที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นแนวคิดใหม่เราจะมีรถไฟขนส่งสินค้าที่จะเชื่อมต่อไปที่ลาวลงสู่ท่าเรือแหลมฉบัง นะครับนี่คือการ คว้าโอกาสที่จีนหาทางออกสู่ทะเล นะครับเพราะฉะนั้น ท่าเรือแหลมฉบังจะเป็นท่าเรือหลักแล้วก็มีรถไฟเชื่อมไปที่จีนเป็นรถไฟขนส่งสินค้า อันที่สี่เป็นเรื่องของการศึกษาครับเมื่อกี้มีหลายท่านพูดเรื่องการศึกษาเราเห็นด้วยนะครับเราจะเชื่อมสามฝ่ายเข้าด้วยกันมีภาคเอกชนมีภาคแรงงานแล้วก็ภาคการศึกษานะครับต่อไปนี้ระบบการศึกษาของประเทศจะถูกเปลี่ยน ภาคเอกชนจะมีบทบาทในการกำหนดหลักสูตรในการออกแบบการศึกษาของประเทศมากขึ้น แล้วเมื่อกี้ที่ท่านพูดถึงแรงงานฝีมือในการทำเรื่องอัญมณีเราเห็นด้วยครับปัจจุบันการใช้ ใบปริญญาในการที่จะเป็นตัวกำหนดว่าคนมีความสามารถใช้ไม่ได้อีกต่อไป เราสนับสนุนระบบ Certificate ระบบระบบอ่าผมไม่แน่ใจภาษาไทยใช้คำว่าอ่า Certificate แทนที่ใบปริญญา เราสนับสนุนให้คนมี skill หลาย ๆ ด้านนะครับในการทำอัญมณีในการทำแรงงานฝีมือต่างๆ ก็ควรจะมี Certificate ที่การรับรองและและเป็นมาตรฐานที่ตรงกันและเป็นมาตรฐานระดับประเทศนะครับจัดให้มี festival โดยเกิดการกระจายอำนาจในการจัดเป็นสิ่งที่สำคัญ และเราสนับสนุนเต็มที่นะครับ ผมมีประมาณ ห้า ด้านที่ที่จะขอนำเรียนเพื่อที่จะให้ทราบทิศทางของเพื่อไทยครับในการที่จะบริหารประเทศครับ
แต่ขอ
แค่แค่ฟังสั้นๆนี้ก็ขนลุกแล้วว่าได้ประโยชน์มากนะครับ
Yeah, thank you. Uh, I will speak in English. We are very happy to know what your vision is, but I would just like to request you if you can add two parts. One is uh, the political, no, no, political politics should be played among the political parties.
เอ ไอ เนี่ยยังอีกนานเลย อันนี้จะผมคิดว่าเป็นอนาคตที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้ประเทศไทยได้ แล้วถ้าเราไปดูประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ตอนนี้อย่างจีนกับอินเดียเนี่ยที่เขาต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของโลก เขาก็เอาอันนี้เป็นตัวนำ เพราะว่ามันเป็นเป็นสินค้าที่สามารถส่งออกสร้าง จี ดี พี ได้สูงนะครับ ก็อยากจะนำเรียนท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ปานปรีเชิญค่ะ
ดร.ปานปรีนะฮะ
ค่ะ
โอ้ตอนนี้
ท่านประธานสมชายค่ะ
ปานปรีเอ่ย พี่พี่แจนเองทุกคนนี่ดังมากติดติด top สิบประเทศเลย
อดีตผู้แทนการค้าไทยค่ะ
ครับอ๋อนี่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 ลูกน้องผู้แทนการค้าไทยเคยเคยทำอยู่กับท่านอะไรนะ เกียรติสิทธิประมาณสัก สิบปี แล้ว ยู เอ็น เขาก็มาประเทศมาไทย ซึ่งตอนนี้ที่เราแซงไม่ขึ้นก็คือรถยนต์ กับเรื่องของ เรื่องของไอ้ ตัวตัว อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ